มาได้ลูกเอ้ย
สบายดีพี่น้องเบิ่งเนี่ย อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเบิ่งกับข้าวกำลังเขียว
ออกกลางให้นา
นี่สิมาเก็บเห็ดปวกพี่น้อง นี่มันออกอยู่นี่เลยพี่น้องนี่เบิ่งสังเกตได้พี่น้องนี่นี่ไฮ่นานี่ โพนพี่น้องนี่ นี่สปินออกมาทางนอกเจอเห็ดปวกอีกอยู่ไฮ่นา อยู่คันนาเลยพี่น้อง
คันน้อง
คันนองคันหนองคันนาเนี่ยพี่น้องเนี่ย
เก็บไปได้พี่น้อง
เก็บแล้วบัดนี้ ปินเก็บแล้ว
บ้านก็มี บ่เห็นมัน
เบิ่งแป๊บนึง นี่พี่น้อง แตก
เหยียบมัน
เหยียบ
บ่เห็นเนาะ
เก็บเห็ดปวกพี่น้องอยู่ ทุ่งนา ออกมาทุ่งนาตรงช่วงนี้นะเบิ่งพี่น้องเบิ่งขาวบ่เถอะ นะ บานมันเลยเท่านี้
ดอกใหญ่ก็แม่นจูมคักเลย
ใหญ่ๆได้มันบาน
หมดลิ้นเด้อหมดลิ้น
พี่น้อง
หมดลิ้นหลายแท้นี่
ปวกยังพี่น้องคือดอกใหญ่แท้นี่ โอ้ยขาด ดอกใหญ่เนาะ ดอกใหญ่แต่ว่าบานแล้ว หอมบ่จะ
คือบ่แม่นเห็ดปวกนี่
หอมบ่
หอมอยู่มันก็ได้ ใหญ่เกิน
คือบ่แม่นเห็ดปวก <laughs>
มันออกในอันไม้มันก็เลยใหญ่มันก็เลยอันนี้
มันเป็นจุ่ม ดอกจุ่มเลยพี่น้องดอกจุ่มดอกบาน ดอกเถานั่นก็มีบ่มีไผเห็น
อ้าวจับจับ จับก่อนคราวเดียว
ง่ายไปขางกว่า ง่ายไปขางกูเออ
ออกในไม้
นี่พี่น้อง
ถือไม้เมื่อกี้นี่
ดอกยาวแท้นี่ตีนยาวแท้นี่ <laughs> บานเบิดพี่น้อง มีไปเห็น มาเห็นกับบาน
เช้านี่พอดีงาม
ช่วงเช้าบ่เห็น ไม่สิคาดคิดนะพี่น้องเนาะอันนั้นมันก็ เข้มให้นาครับบ่คักเลยน่ะ อยู่อุ้ม ให้กระสลาใจบ่เห็นมันติ
คิดว่ามันออกเนาะ
ที่จริงมันก็ออกมันออกคู่ปีนั่นนี่แม่นบ่
คู่ปี
คู่ปีจำบ่ได้ลืม ไหนเอาไปข้าง
นี่จะเอาจูมเลย
ตัวดอกจุ่มก็ได้ไม่ใช่ดอกจุ่มเลย นี่พี่น้องดอกจุ่ม เก็บไปสปินสปินเก็บ
ได้เป็นนี่เบิดได้เนาะมื้อเช้านี่นะสิซ้ำนี่มื้อเช้า ไปน้ำจับ
นี่เป็นบานเลยพี่น้อง นี่บาน มาข้างนี้ คาเครือเนาะ ตัวพี่น้อง ดอกบานเนาะ
เสียดาย เสียดายบ่พอตอนจูม อ้าว หลุดซ้ำ
นี่ เริ่มเป็นกรุ๊ปพี่น้องเลย
สำนีพอดีงามอยู่
อันนี้พอดีนี่
พอดีขันสมนะ ดอกเพาะจุ่มๆมันเด้
คักนะพี่น้อง พี่มาเจอตัวนี้แห้งคักพี่น้องนี่ นี่ตัวนี้แห้งคักพี่น้องนี่
นี่ก็ยังคักนะ
นี่ไฟไฟไฟ ตัวโอ้นั่นเลยนี่พี่น้อง ใหญ่นะ
ดอกเบี้ยโดดๆบ่นี่
อยู่เดียว เอิดขึ้นขึ้นเบิดขึ้นเบิด ขึ้นเบิดเลย อย่างงามเลยพี่น้องเลย นี่มาตัวนี้บ้านี่ ตัวนี้3ดอก4ดอก
5ดอก
นี่พี่น้อง
สุด
ว้าตัวขายาวแท้นี่ เฮ็ดเฮ็ด
โอ้เสียดาย
โอ้ยขาด ง่ายไหมง่ายไหมขาดนะ ที่ดินมันแข็ง
ดินแน่น
มันแน่ เอาได้เบิดเอาได้เบิด
นั่น โอ้
ยขาดอีกเลย มันหน่อยแห่งขาด นี่ตั้งนี้บานหมดเลย
เอาได้แล้วค่ะ
เท่าไปเลยเนาะ เท่าไปเลยเพิ่นบ่เอา มันเปื่อยไปเลยพี่น้องแม่นว่าบ่อยากได้ดอก มันเปื่อยไปเลยเนาะแจ่วก็เปื่อยไปเลย เบิดเลยพี่น้อง มาเบิ่งผลงานพี่น้อง ผลงานรวมกับอันเก็บกับ ซองสปินนำพี่น้องนี่ กับเก็บในหน้าอีกหน่อยหนึ่ง โอเคพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องแล้วคลิปนี้ไปแล้วสำบายดี ให้เบิ่งวิวก่อน พี่น้องเขาเกี้ยว